สาเหตุก็คือการที่ผู้ผู้ก่อเหตุนะฮะ สาเหตุจริงๆน้องบอกว่าเกิดจากความคับแค้นใจ นะครับที่ถูกน้องผู้ผู้ตายนะครับตอนอยู่ในโรงเรียนนะตอนพักตอนเที่ยงนะฮะผู้ตายเนี่ยได้เข้ามาเหมือนบังคับเหมือนขอเงินจากเขา ยี่สิบบาทอะไรเงี้ยอ้างว่าจะเอาไปซื้อบุหรี่อะไรเงี้ยแล้วก็มีการชกที่ศีรษะนะครับแล้วก็ ชกที่ใบหน้านะครับช่วงประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องน้องผู้ก่อเหตุบอกว่า ฝั่งผู้ตายเนี่ยได้ได้ทำลักษณะอย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปสอบพยาน ในโรงเรียนว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีบ้างมูลเหตุจูงใจก็มีแค่นี้ครับโดยสภาพทั่วไปน้อง
ค่ะ
น้องผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีสภาพสติสัมปชัญญะเต็มร้อยสามารถตอบปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับรวมทั้งทางทนายความทางนักจิตหรืออัยการที่อยู่ในห้องต่างคนก็ลงลงความเห็นว่าน้องมีมีมีสภาพจิตที่ปกตินะฮะตามที่มีการสอบถามหรือพูดคุยในห้อง
อาวุธมีดที่พกไปเนี่ยน้องเขาพกติดตัวไปทุกวันหรือ
ไม่ฮะน้องด้วยความที่คับแค้นใจนะครับน้องก็บอกว่า น้องได้ไปซื้ออาวุธมีดมานะครับแล้วก็เอาไป ซ่อนไปในโรงเรียน
ซื้อมาล่วงหน้ากี่วันนะคะถึงไปซ่อนไว้ที่โรงเรียนเขา
บอกว่าเสาร์
วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคือพกซื้อวันเสาร์แล้วก็พกพกไปโรงเรียน พกไปโรงเรียนเมื่อเช้าแล้วครับแล้วก็ไปซ่อนไปซ่อนไว้